ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบ โรคฝีดาษ หลินหรวนไม่ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานแต่งของหลินเถี่ยจู้และไม่สนใจที่จะสืบข่าว หลังจากที่หลินเถี่ยจู้เลือกแต่งงานกับโจเหลียนเอ๋อ นางก็ได้ตัดหลินเถี่ยจู้ผู้ที่เคยเป็นศิษย์ออกจากใจของนางแล้ว โจเหลียนเอ๋อคิดจะใช้วิธีเป่าหูหลินเถี่ยจู้เพื่อที่จะแก้แค้นนางทว่าหลินหรวนได้นึกถึงจุดนี้มาก่อนแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาระหว่างหลินเถี่ยจู้กับนางก็เป็นเพียงศิษย์อาจารย์แค่ในนามเท่านั้นหลินเถี่ยจู้ก็ตระหนักถึงจุดนี้ได้เช่นกันแต่เขาไม่อาจทำอันใดได้แล้ว หลังจากที่หลินหรวนทราบว่าหลินฝูส่งของขวัญไปถึงมือเขาแล้วนางก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้อีกเพียงนั่งอ่านตำราเป็นเพื่อนหลินหานเท่านั้น ไม่กี่วันหลังจากนั้นหลินหานก็ก้าวเข้าสู่สนามสอบทุกคนในครอบครัวต่างก็ไปส่งเขา การสอบระดับท้องถิ่นจะสอบเพียงสองรอบเท่านั้นรอบยามซื่อและรอบยามเว่ยเนื้อหาที่สอบไม่ยากมากเท่าใดนักดังนั้นหลินหรวนจึงค่อนข้างมั่นใจในตัวหลินหานไม่ร้อนใจแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามกับหลินจงที่อยู่นอกสนามสอบเขาร้อนใจจนต้องเดินวกไปวนมาคอยเขย่งเท้าชะเง้อมองเข้าไปในสนามสอบทว่ามองไม่เห็นอันใดทั้งนั้นเพราะประตูของสนามสอบสูงเป็นพิเศษไม่สามารถมองเข้าไปด้านในได้ หลินหรวนมองหลินจงที่เดินวกไปวนมาด้วยความร้อนใจจากนั้นก็เอ่ยออกมาด้วยรอยยิ้มว่าท่านพ่อท่านใจเย็นลงสักหน่อยเถิดนี่เป็นเพียงการสอบระดับท้องถิ่นเท่านั้นอาจารย์ของอาหารได้บอกแล้วว่าด้วยความสามารถของเขาในตอนนี้การสอบระดับท้องถิ่นครานี้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนท่านต้องมีความมั่นใจในตัวเขาสักหน่อย หลินจงประหม่าจนต้องถูมือไปมามั่นใจแต่พ่อก็อดเป็นกังวลไม่ได้นี่เป็นคราแรกที่เขาเข้าสนามสอบเขาไม่มีประสบการณ์มาก่อนพ่อกลัวว่าเขาจะตื่นเต้นจนสติเลอะเลือน หลินรวนทนฟังต่อไปไม่ไหวจริงๆดังนั้นจึงตัดสินใจลากเขาออกไปจากตรงนั้น นอกสนามสอบมีร้านอาหารอยู่หลายร้านผู้ที่มาสอบระดับท้องถิ่นมีจำนวนมากร้านอาหารส่วนใหญ่จึงเต็มทั้งหมดแล้วทว่าหลินรวนได้เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าหลายวันก่อนนางให้คนมาจองห้องรับรองที่ทิวทัศน์สวยที่สุดเอาไว้ ดังนั้นพวกนางสามารถนั่งอยู่ในห้องรับรองรอหลินหานออกมาจากสนามสอบได้อย่างสบายใจ พอถึงช่วงท้ายของยามเซินประตูสนามสอบก็เปิดออกผู้เข้าสอบที่อายุต่างกันไม่มากกลุ่มหนึ่งเดินออกมาจากสนามสอบ หลินซิ่วยืนอยู่ข้างหน้าต่างห้องรับรองพลางโบกมือเรียกหลินหานที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนท่านพี่อยู่ทางนี้ หลินหานขึ้นมาบนห้องรับรองของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทันทีที่เขาเดินเข้าประตูมาหลินซิ่วก็รีบวิ่งเข้าไปเอ่ยถามทันใดท่านพี่ท่านสอบผ่านหรือไม่ หลินหานอดไม่ได้ที่จะยื่นมือออกไปลูบศีรษะของนางผลสอบจะออกเร็วเช่นนี้ได้อย่างไรอีกสิบวันถึงจะประกาศผลสอบ เมื่อหลินรวนเห็นว่าเขาดูผ่อนคลายถึงเพียงนี้ก็ทราบได้ทันทีว่าเขามีความมั่นใจ ดังนั้นนางจึงไม่ได้เอ่ยถามอันใดอีกเพียงสั่งให้เสี่ยวเอ้ยกอาหารเข้ามา หลินหานทำข้อสอบมาทั้งวันบัดนี้เขาหิวจนตาลายแล้วเขาอยู่ในช่วงที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโตตอนสอบไม่อนุญาตให้นำอาหารเข้าไปขนมเล็กน้อยเหล่านั้นจะไปอยู่ท้องได้อย่างไร เมื่ออาหารถูกยกขึ้นโต๊ะเขาก็คว้าตะเกียบขึ้นมาคีบกินคำโตติดต่อกันหลายคำจนหลินจงที่นั่งอยู่ด้านข้างต้องเอ่ยเตือนว่าเจ้ากินให้ช้าลงสักหน่อยเถิดระวังจะติดคอ เมื่อเดินออกมาจากร้านอาหารหลินหานจึงแนะนำให้ไปเดินเล่นบนท้องถนน เพื่อการสอบครานี้เขาไม่ได้ออกมาเดินเล่นข้างนอกนานแล้วบัดนี้เมื่อสอบเสร็จแล้วก็สามารถผ่อนคลายได้สักที ครอบครัวของหลินหรวนและองครักษ์จำนวนหนึ่งเดินไปพลางหัวเราะไปพลางบนถนนสายหลักของเมืองชิงโจวสีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสุข หลินหรวนชวนพวกเขาไปยังโรงงิ้วเพื่อดูละครงิ้วสักเรื่อง นางชอบฟังเพลงงิ้วแม้ว่าจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็มักรู้สึกอยู่เสมอว่ามันมีเสน่ห์บางอย่าง ทุกคนก็อยากไปดูละครงิ้วเฉกเช่นเดียวกับหลินรวน ดังนั้นจึงพากันไปยังหยุนเหมิงถังทั้งยังดูละครงิ้วไปถึงสามเรื่องด้วยกัน ตอนที่ออกมาจากหยุนเหมิงถังท้องนภาก็มืดสนิทแล้ว ที่นี่อยู่ห่างจากบ้านของพวกเขาไม่มากนัก ดังนั้นจึงไม่ได้รีบร้อนอันใดเพียงถือโคมไฟค่อยๆเดินกลับบ้านเดินไปพลางเอ่ยถึงเรื่องราวในละครงิ้วเมื่อครู่ไปพลาง